ปนปี 2569 ของผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ความมั่นคง การเปิดโชคจากการกระทำและบุญเก่า ปี 2569 สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นปีที่แสงบุญเริ่มฉายจับตัวคุณอีกครั้ง หลังจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา เหมือนต้องสู้ด้วยตัวเอง แบกภาระมากกว่าใคร ปีนี้พลังดาวบุญและดาวทรัพย์จะค่อยๆ เปิดทางให้ก้าวสู่เส้นทางที่มั่นคงขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และโอกาสในการสร้างชื่อเสียง อย่างไรก็ตาม ดวงของปีนี้มีพลังเส้นทางสองแพร่ง หมายถึงหากทำดี ตั้งใจ ขยัน ผลลัพธ์จะก้าวกระโดด หากประมาท หลงทาง ติดสบาย จะพลาดโอกาสสำคัญอย่างน่าเสียดาย นี่คือปีแห่งการเลือกจังหวะ คิดก่อนลงมือ วางแผนก่อนเดินหน้า ภาพรวมชีวิต ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลจากการอดทนที่ผ่านมา ความพยายามเก่าๆ จะกลับมาส่งผลดี มีคนสนับสนุน ได้พบผู้ใหญ่ ผู้มีบารมีช่วยดึงให้โอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้รับ มีเกณฑ์เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับงานหรือแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ชีวิตขยับโมเมนตัมดีขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดและความกดดัน เพราะภารกิจเยอะขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น